มาค่ะวันนี้เราจะมาทำยำมาม่ากันนะคะ นี่นะคะของเราก็คือ
มานะครับสวัสดีครับทุกคน
ลวกมาม่า อ๋ออะไรสุดหรอ
ให้
อ๋อลวกมาม่านะคะลวกมาม่าให้สุกนี่เส้นมาม่าแล้วก็ ใส่เครื่องที่เรามีก็คือหมูยอลูกชิ้นฮอทดอกแล้วก็อันนี้ผักลวกนะคะเป็นความชอบส่วนตัว แล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็ มะเขือเทศวันนี้เราจะไม่ใส่ผักพวกผักชีจีนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลูกจะกินด้วย
โอเค
เด็กไม่กินผักแต่ว่าอันนี้แม่กินเอง
ย
นี่นะคะก็ใส่รวมกันลงไปเลยค่ะ
ำหมูยอนะครับ
ยำหมูยอลูกชิ้นเครื่องคือเครื่อง เคียงของเราก็ใส่ได้เลย ใส่แล้วก็ใส่แล้วก็ นี่ค่ะอันนี้ความชอบอุ้ยน้ำล้นสต๊อปไปก่อนอันนี้น้ำยำเราทำเองนะคะมีพริกมะนาวน้ำตาลแล้วก็ไอ้ น้ำกระเทียมดองแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ ผงปรุงรส แล้วแต่ตามใจชอบนะคะเปรี้ยวหวานเค็มตามใจเลยค่ะราดลงไปเลย
น้ำยำ
หวานหวาน
ใส่ไปค่ะ
คลิก
เราไม่ใส่ผักนะคะเพราะเด็กๆไม่กินแต่นี้แม่จะกิน <coughs> อันนี้เผ็ดน้อยนะคะ นี่เสร็จแล้วแค่นี้เอง แต่ถ้าจะมีผักหน้าตาจะสดใสกว่านี้นะคะอันนี้ไม่มี ชิมรส โอเคได้เลยค่ะแค่นี้นะคะ
โอเค เทเลยครับ
เดี๋ยวใส่จาน
เลย
เดี๋ยวนะ นี่นะคะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว นี่ยำหมูยอ กับฮอทดอกของเรา
แล้วแต่เราจะใส่เลยใส่ปูอัดใส่กุ้งอะไรใส่ได้
ใช่ใช่แล้วก็แล้วแต่เราจะใส่เลยเครื่องเคียงของเราก็ใส่เองเลยอยากอะไรก็ใส่
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ
ง่ายๆ
ไปกินกันเลย
ง่ายๆทำกินเอง
ยำง่ายๆนะครับ
แม่มากินแล้ว